นี่ครับ หย่อนแสงหน่อยครับผม เดินผ่านผึ้ง2รอบแล้ว งามเลยครับ งามงามเลย สุกแล้วครับ น้ำครับผม น้ำ พาเพื่อนๆอีกรังครับผมอยู่ใกล้กันเลย เกือบไม่เห็นครับ หัวเป็นกลุ่มครับมิ้ม ครับผมสวัสดีวันที่4 มีนาครับผม ตามตัวกินน้ำแต่คิดว่าไม่ใช่รังนี้แน่ครับผมเพราะว่าไม่บินเข้าบินออกเลย นี่ครับอยู่ข้างใน รังเล็กครับผม ไม่มีบินเข้าบินออกเลยครับแต่ตัวลงกินน้ำเยอะอย่างเยอะเลยครับ ข้างบนครับผมรังใหญ่กว่ามิ้มหน่อยนึง นี่ครับ ตะแกรงมอไซค์แหละ ไปครับผมทำครบลุยก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูรังใหม่ โอ้ น้ำคอย น้ำคอย ครับ เอาใกล้ตัดกิ่งตัดก่อนแต่งกิ่งขึ้นก่อนครับ แต่งกิ่งขึ้นก่อน ไปครับ เดินคนแล้ว เอาผม ดูน้ำก่อน ดอกยูคา นิดเดียว ไม่สะสมครับ ไปครับผมลงครับ เหมือนเดิมครับผมดับพบดับไฟเรียบร้อย ดูใต้ต้นไม่มีขี้ไฟครับผม ใช้กระดาษ กันเพื่อน ครับผม สวัสดีวันที่5 มีนาครับผม ครับ ต้นยูคาใหญ่ รังใหญ่อยู่ครับเพื่อน เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม รังงามอยู่ นี่ครับ ย้อนแสงหน่อยครับผม เดินผ่านผึ้ง2 รอบแล้ว ดูหัวน้ำไม่รู้เป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมครับผม มุมนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ครับ เห็นแค่มุมนี้ครับผม ดูหัวน้ำป่องๆอยู่ครับ มุมหัวน้ำครับผมมุมนี้ นี่ครับดำๆหลบดีครับเพื่อนๆมุมนี้ก็พอเห็นอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยเห็นชัดเหมือนกันครับผม นี่ครับ โอ้ เป็นทรงดีนะครับหัวน้ำป่องด้วย ไปลุ้นกันครับผม โอ้ไม่ต้องใช้พลอยครับ กิ่งยูคาเยอะอยู่ ลุยเลยเพื่อน ยูคา ต้นใหญ่ๆอย่างนี้รกครับผม เดี๋ยวจะพบขึ้นเลยครับ อันตรายครับผม เดี๋ยว กิ่งยูคาเล็กจะไปนี่ ไปโดน ขาเล็กจะไปโดน รังผึ้ง ผึ้งแตกอันตรายครับช่วงนี้ดุ ครบกระดาษเหมือนเดิมครับผม โอเคติดแล้วครับ ไปครับผม ติดแล้วขึ้นเลย เริ่มร้อยขู่แล้ว เสียงรถก็มาอีกโอ้ โอ้ถึงจนแก่แล้วครับเพื่อน รอบสองแล้วครับ รถผ่านไปแล้ว ลงหัวน้ำครับผม ลงหัวน้ำลงหัวน้ำ ต้องดูดีๆครับ กิ่งอยู่ขา โอ้น้ำมีครับแต่ไม่โต พอได้สักขวดครับผม ได้อยู่ขอครับผม ขึ้นคอนก่อน เดี๋ยวหาทางขึ้นคอนก่อนครับ ขาลกครับ มดแดงก็มีครับผม โอเค นั่งคอนได้แล้วครับ ครับเพื่อนๆน้ำ สวยอยู่ครับผม ครับ ปลุกแล้วครับผมเช้านี้ เกสรก่อน เกสร ธรรมชาติเลยเนี่ย เกสร เกสรอย่างงามเลย ใส่เกสรก่อนครับ เดี๋ยวหล่น เริ่มใส่ก่อน บนเกสร โอ้มีมดแดงเลย มีมดแดงมีมดแดง ตัดเม็ดออกให้หมดก่อนครับ ไม่อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ไม่ได้เข้ามานาน ลงหน่อยครับผม เดี๋ยวผมจะตอนไว้ครับผมส่วนท้าย เดี๋ยวเขาหยิบ เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับ ใส่ถุงก่อน โอ้ ไม่ไกลทางครับเพื่อน เป็นเหมือนทุ่งนาแล้วกัน ขอหมดเลยแล้วกันครับผม อยู่ไม่ไกลทางด้วย ปล่อยแล้วก็ขาดครับ ขอหมดขอหมด มีดครับผม มีดสั้นที่ครับ เชือกหย่อนลงก่อนครับ ลงไม่ได้ทิศทางนี้นก นกก็ขึ้นเต็มครับตอนนี้ แกะเครื่องก่อนครับผม โอเคหนึ่งคืนละ ไปเพื่อนลงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ ครับผมเหมือนเดิมดับครบดับไฟเรียบร้อยครับผม นั่งดูขี้ไฟใต้ต้นเรียบร้อย ให้ชัวร์ครับผม แต่ไม่มีครับผมเนี่ย ขี้เศษไฟมันก็จะร่วงมาเป็นแค่เป็นขี้เถ้าครับผมเศษไฟไม่ร่วงแน่นอน กระดาษ ไม่มีเศษไฟแน่นอนครับผมผมรับประกันได้ แล้วครับ น้ำได้อยู่ครับสักขวดหนึ่งแหละ น่าจะขวดหนึ่งได้อยู่ครับโลกว่าๆน้ำงามครับผมดอกประดู่เริ่มบานครับผมดอกประดู่ดอกอลาง เกสรก็ดอกประดู่ครับผมกับดอกอลางเหลืองๆ เริ่มบานแล้วครับประดู่ โซนนี้บานหลายต้นเลย แต่เมื่อกี้ผมมาผมมองเห็นมีตัวตอนไป2-3ตัวผม ชะเง้อคอดูปวดคอก็เลยไม่ไหวครับก็เลยสุ่มหาเอา ก็เลยฟุกครับผม เห็นตอนตัวดอกประดู่อยู่2-3ตัว <sighs> ไปกันเพื่อนเดี๋ยวเก็บของก่อน ที่แรกก็จะปล่อยไว้ครับผมมันข้างทางด้วย กับอีกอย่างหนึ่งรังจะขาดครับผมโดนนิดเดียวก็จะขาดแล้ว กลัวไม่อยู่ครับเสียของ ไปครับผม เก็บของก่อนไปต่อ เจอมีอีกรังครับเพื่อนๆได้มีมา2รังแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายครับผม เมื่อกี้เครื่องมันร้อน เปิดเครื่องไม่ติดเลยครับโอ้บินมาใส่ละ รังใหญ่ครับที่ได้ เครื่องร้อนเปิดเครื่องไม่ติดเลยครับ นี่อยู่ข้างในเดี๋ยวจุดควันก่อน เป่าควัน โอ้ รังงามเลยครับเนี่ย ขาวจั๊วเลย ไม่รู้มีน้ำไหม โอ้ย นี่ครับ รังงามอยู่ เขย่าก่อนครับผม เขย่าเขย่า น้ำมีเหมือนเดิมครับ แต่เน้นเกสรครับผมโซนนี้โอ้โหเกสรยังเยอะเลย เกสรเต็มเปี้ยเลยครับนะ ไปครับ พาเพื่อนๆอีกรังครับผมอยู่ใกล้กันเลย เกือบไม่เห็นครับ ลงเป็นกลุ่มครับมิ้ม เดี๋ยวรังนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับอยู่ที่รก เดี๋ยวขอหนีบก่อนเพื่อนๆสองรังเลยอยู่ใกล้กัน โอ้รังนี้น้ำโคตรดีเลยเพื่อน น้ำงามเลยครับ เกสรไม่มีมีแต่น้ำครับรังเมื่อกี้มีแต่เกสร จะติดกันพื้นที่เดียวกันครับดูดิ ความแตกต่าง สวยครับผมเก็บก่อน ครับ มิม4รัง2รังใกล้กันครับผม มิมสวยอยู่ครับหัวน้ำมันร้อนครับผมหัวน้ำละลายนี่ครับรังใหญ่อยู่ข้างล่าง2รัง ครับ รื้อไม่ได้ครับผมจับเยอะไม่ได้ มันร้อนมันละลายครับ โอเคครับเพื่อนๆ กลับครับผม หัวน้ำสวยอยู่ครับรังใหญ่ปิดตา มิม น้ำผึ้งอยู่ข้างล่างครับผมนี่แล้วก็หัวน้ำผึ้ง อยู่นี่ครับผม ได้สักขวดนะครับขวดกว่าๆน้ำสวยอยู่ครับ ไปครับผมกลับ ไปครับนู่นดอกรังบานครับผม ต้นรัง ไม่มีผึ้งลงเลยครับ นี่ผมมาหลบกระท่อมข้างทางเขามันร้อนไม่ไหว แต่เป็นลมครับเพื่อนๆร้อนมากวันนี้ เมื่อวานไปก็ได้มารังหนึ่ง ตามอีกรังหนึ่งไม่เจอครับฝนตกก่อนเมื่อวาน ไปทางดงฝนตกในดง ต้องขี่รถหนีครับอันตรายฟ้า ในดงมันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็เลยล่อหาตาม ขอบดงเอาครับผม ไปครับเพื่อนกลับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับที่รับชมทุกท่านครับผม